บางสิ่งเราเสียไป ไม่ใช่เพราะเราพลาด ไม่ใช่เพราะเราไม่ดีพอ แต่เพื่อให้เห็นว่า จริงๆ แล้ว เราไม่เคยมีมันเลยตั้งแต่แรก ลองหลับตาสักครู่ ลองนึกถึงสิ่งหนึ่งที่คุณเคยรัก เคยผูกพัน เคยมั่นใจว่ามันจะอยู่กับคุณตลอดไป อาจเป็นคนคนหนึ่ง อาจเป็นงาน อาจเป็นความสัมพันธ์ที่เคยทำให้คุณยิ้มทุกวัน หรืออาจเป็นความสำเร็จที่คุณเคยภูมิใจ จนคิดว่ามันจะไม่มีวันหายไป แต่วันหนึ่ง มันจากไป หายไป พังลง เหมือนฝันดีที่ตื่นขึ้นมาแล้วจำไม่ค่อยได้ และคุณถามตัวเองว่า ทำไมมันถึงหายไป ฉันทำผิดอะไร ทำไมต้องเป็นฉัน เสียงลมนิ่ง ๆ พัดอยู่ข้างกุฏิวัด ใบไม้ไหวเบาๆ เสียงระฆังดังแผ่วๆ จากลานวัดด้านหลัง และนี่คือเรื่องที่ผมอยากพาคุณไปมองอีกมุมหนึ่งในวันนี้ ผมเคยรู้จักผู้ชายคนหนึ่ง ชื่อเก่ง เขาเป็นคนที่ทุ่มเททุกอย่างให้กับงาน อายุยังไม่ถึง 30 แต่ได้ขึ้นเป็นหัวหน้าทีม มีลูกน้องยกย่อง มีผู้ใหญ่ชื่นชม เก่งเป็นคนที่ทุกคนบอกว่าไปได้ไกลแน่นอน และตัวเขาเองก็เชื่อแบบนั้นมาตลอด วันหนึ่ง บริษัทปรับโครงสร้าง โปรเจกต์ที่เขาดูแลถูกยุบ ตำแหน่งของเขาถูกลด งานที่เขาภาคภูมิใจที่สุด หายไปในชั่วข้ามคืน เขานั่งอยู่ในรถคันเล็กๆ ที่จอดอยู่หน้าตึก มองไฟถนนสลัวๆ น้ำตาคลอโดยไม่รู้ตัว เขาพูดกับผมว่า เหมือนผมเสียทุกอย่างไปเลยครับพี่ ผมมีงาน ผมมีตำแหน่ง ผมมีความสำคัญ อยู่ดีๆ ผมก็ไม่มีอะไรเหลือ ผมมองเขาสักพัก แล้วพูดเบาๆ ว่า เก่ง บางสิ่งเราเสียไป เพื่อให้เห็นว่าแท้จริงแล้ว เราไม่เคยมีมันเลยตั้งแต่แรก เขาตกใจเล็กน้อย ถามกลับว่า หมายความว่าไงครับ ผมยิ้ม แล้วตอบว่า ตำแหน่ง ความสำคัญ คำชม มันอยู่กับเราแค่ชั่วคราว มันไม่ใช่ของเรา มันไม่เคยเป็นของเรา เราแค่ได้ยืมมันมาใช้ชั่วคราวเท่านั้น พอมาถึงเวลา มันก็คืนกลับไปตามธรรมชาติ เปรียบเหมือนเมฆที่เราคิดว่ามันลอยอยู่บนฟ้าของเรา แต่จริงๆ มันแค่มาผ่าน วันหนึ่งมันก็กระจายหายไปตามแรงลม ไม่มีอะไรผิดปกติเลย เก่งเงียบไปนานมาก เหมือนเขากำลังตั้งใจฟังเสียงในใจตัวเอง ผมจึงพูดต่อว่า เก่งไม่ได้เสียงาน เก่งไม่ได้เสียคุณค่า เก่งแค่กลับมาอยู่กับความเป็นจริงที่ว่า ทุกอย่างล้วนไม่เที่ยง แม้แต่สิ่งที่เราคิดว่ามั่นคงที่สุด ผมเคยได้ยินเรื่องของผู้หญิงคนหนึ่งชื่อ มิน เธอรักแฟนมาก ทุ่มเททุกอย่างจนคิดว่าคนนี้คือใช่ที่สุด แต่วันหนึ่ง ผู้ชายคนนั้นเดินจากไป โดยไม่บอกเหตุผลชัดเจน เธอร้องไห้หลายเดือน รู้สึกเหมือนหัวใจพังทั้งดวง จนวันหนึ่ง เธอไปนั่งสมาธิในวัด ท่ามกลางความเงียบ เธอถามพระอาจารย์ว่า "ทำไมความรักของหนูถึงจากไปคะ หนูทำดีแล้วทุกอย่าง" พระอาจารย์มองเธอ แล้วตอบแผ่วๆ ว่า "เราไม่ได้เสียเขาไป เพราะเราไม่เคยมีเขาจริงๆ เราแค่มีช่วงเวลาที่ได้ร่วมทางกัน พอถึงเวลาพราก เราก็แค่ส่งเขากลับไปตามทางของเขา" เธอนิ่งไป แล้วร้องไห้ แต่เป็นน้ำตาที่คล้ายการปล่อยวางมากกว่าความเสียใจ คำว่าไม่เที่ยง เราพูดกันจนชิน แต่เราไม่ค่อยเข้าใจมันจริงๆ จนกว่าเราจะต้องเสียอะไรเสียบางอย่างไป เงิน ความรัก ชื่อเสียง ความสำเร็จ ความสัมพันธ์ แม้แต่ตัวเราเองก็เปลี่ยนไปทุกวัน เมื่อเราตระหนักว่า สิ่งที่เรายึดมั่นแท้จริงแล้ว ไม่เคยเป็นของเรา ความเจ็บจะเบาลงทันที เพราะเราเห็นว่ามันเป็นธรรมชาติ ไม่ใช่โศกนาฏกรรม เราไม่ได้แพ้ เราไม่ถูกพราก เราแค่เดินถึงจุดที่ต้องปล่อย เพื่อให้บางสิ่งใหม่ได้เข้ามา หากวันนี้คุณรู้สึกเหมือนสูญเสียอะไรไป ลองถามใจตัวเองเบาๆ ว่า สิ่งนั้นเป็นของเราจริงหรือ หรือมันแค่ผ่านมาในชีวิตเราชั่วคราว บางการสูญเสียไม่ใช่การหายไป แต่คือการสอนให้เราเห็นธรรมชาติของชีวิต ในแบบที่ไม่มีใครบอกเราได้ นอกจากประสบการณ์ของตัวเราเอง และเมื่อเรายอมรับว่า ทุกอย่างเปลี่ยนได้เสมอ ใจเราจะไม่กลัวการจากลา ไม่กลัวการเริ่มต้นใหม่ และไม่กลัวการอยู่คนเดียวอีกต่อไป ถ้าเรื่องนี้ทำให้ใจคุณเบาลงสักนิด ฝากกดไลค์ กดแชร์ เพื่อส่งต่อความสว่างเล็กๆ นี้ให้คนที่อาจต้องการ และผมอยากชวนคุณคิดสั้นๆ ว่า ตอนนี้มีอะไรบ้างที่คุณคิดว่าเป็นของคุณ แต่จริงๆ แล้ว มันอาจแค่ผ่านมาในชีวิตคุณชั่วคราว เจอกันตอนหน้าในธรรมะ 1 นาที เสียงที่จะอยู่เป็นเพื่อนใจคุณเสมอ